สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋ กับการหว่านแหอีกแล้วนะครับ ก็มีชาวบ้านเข้ามาหาอยู่หากินอยู่มุดแล้วนู่น ขึ้นมา ได้หลายตัวแล้ววะ โอ้นึกว่าห้าหกโล ทางทีมงานก็เตรียมจอบแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอชมผลงานครับ ก็มีปลาผุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ได้จัน
ไม่น่าถึงนะสายจัดโอ้ลื่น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  เอา งมเอาปลาดุก มันลงหลุมหรอก โอ้ ไปสวบแล้ว ลองงมกันครับ จะหมานไหมวันนี้ มาเพื่อนๆผมเจอปลาแล้วเดี๋ยวมุดกัน ปลาดุกครับ นี่หมานแล้วครับเพื่อนๆตัวนี้ตัวที่สามในผืนนี้แล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับเข้ามาใส่ตะข่ายนะครับหาปลาหมานไหมลูก พอได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปว่าเราจะได้เยอะไหมวันนี้นี่ปลาดุก ดูปลาปลากระเป้ากันเมื่อกี้นี่ กลมเป็นลูกบอลแล้วครับ นี่สำหรับปลาปลากระเป้านะครับ นี่ สีสันสวยมากเลย อ่ะอันนี้ก็ ปลา หมอช้างเหยียบแต่บ้านผมเรียกปลากระปับนะครับภาษาโคราช สำหรับวันนี้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับผลงาน ทีมงานก็ยังหวานอยู่นู่น นู่น ทีมงานที่มาหวานด้วยกันนะครับ แต่ป๋าเยอะไหมลูก ทีมงานทั้งนั้น ร้อยกิโล โอ้โห <laughs> เหดาภาษาโคราชจะมีคำว่าดาดึงนะครับนี่คือภาษาโคราชเลย ปลายังขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมผลงานไปเรื่อยๆ แล้วก็รอสรุปตอนเย็นกันว่า จะหมานไหมวันนี้ ด้านนู้นก็เสียงรถไถแล้วครับ ชาวบ้านก็เริ่มไถนาแล้ว บรรยากาศ ตามบ้านนอกเนาะ คนไหนไปทำงานต่างจังหวัดในเมืองก็อาจจะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับทุ่งนา เสียงรถไถ ไปไปหว่านแหกันต่อครับ มาดูเซียน ดูเซียนครับ เป้าหมายคือป่าสลายตรงนั้นเนี่ย ดูหว่านแหงามๆครับ โอเคสวยงามเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะหมานไหม อ๋อได้ปลาดุกด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะหมานไหมครับ เอาเดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ นี่สำหรับผมวันนี้นะครับ กับการไปหาอยู่หากิน หว่านแหหาปลา ได้ปลาเยอะมากเลยนะครับ ทั้งปลาขาวปลาดุกนี่ปลาดุกก็ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ได้หลายตัวด้วยปลาดุกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ การหาอยู่หากินการหว่านแหของผม สำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปนี้ผมผมขอตัวไปทำปลาเพื่อจะทำกับข้าวก่อนครับ ปลาธรรมชาตินี่